นักเรียนครับ นักเรียนมาดู
ครับยอดตกส้วมไปแล้วครูเขาไม่มาสักทีอ่ะเขาไปดูใครอ่ะ
ครับ เขาไปดูน้องครับเขาไปดูน้องแป๊บนึง
ไม่ใช่ ดูน้องไปชวนน้องเล่นไอ้ครูดำแบบ
อะไรนะใครจะออกมาทำให้แทนคุณนะ
สตางค์ครับ
ใครอยากมาทำแทนคุณนะครับ
สตางค์ครับ
จะตั้งเหรอครับ
ใช่ครับ
มาเร็ว
สตางค์เร็ว สตางค์ก็สตางค์
ไม่เอานะครับทำเริ่มเรียนแล้วนะ วันนี้ถ้าคุยเนี่ยออกมาทำแทนคุณเลยนะครับ
เนี่ย
โอเคนะครับนักเรียนเห็นในรูปแบบนี้การบวกลบนักเรียนจะต้องทำอะไรให้เท่ากันก่อนครับถึงจะสามารถนำมาบวกกับลบกันได้ครับ
ทำจำนวนครับ
ทำส่วนถูกไหมฮะแต่มันมีจำนวนคละกลายคละก่อนเลยลูกกลายคละครับกลายคละ
9 คูณ
9คูณ1ได้
9 9 คูณ 1ได้9ครับ
9บวก4ได้13 13ส่วนอะไรจ๊ะ
13 ครับ
13 ครับ
ลบอะไรครับ
ลบ 3 บวก2
3 ส่วน 5
ส่วน 3
นักเรียนต้องดึงออกมาอย่างนี้ถูกไหมฮะหลังจากนั้นครับนักเรียนครับ ครูให้ทำในหนังสือมันไม่น่าจะพอเพราะว่านักเรียนจะต้องหาคอรนอด้วยถูกต้องไหมฮะนั้นแบ่งครึ่งหนังสือนะครับแบ่งครึ่งนะครับคอรนอของใครครับ คอรนอของใครครับน้องเปา
9 5
คอรนอของใครครับน้องเปา
9 5 3ครับ
953ครับ เรียงให้สวยๆก็คือ3 5และ9คืออะไรครับทำยังไงครับน้องสตางค์ออกมาดีครับ น้องสตางค์ออกมาเลยครับมา Come on
แล้ว
สตางค์เร็วๆ
ไม่มา สตางค์
อะไรนะสตางค์เรียนซ้ำชั้น
หักคะแนนครับ
มา
สตางค์ ใครไม่ออกมาเช็คขา
เร็วๆทำยังไงเอาเร็วบอกครูหน่อยเร็วทำไงเร็ว
สตางค์ออกไป
เอา มาตั้งแม่ครู
เอามาตั้งแม่อะไรครับ
2ครับ
เอ้ยมายกสตางค์มาแล้วนะ
เอามาตั้งนี้ถูกต้องไหมฮะ ได้เลยครับได้3ได้5และได้9ใช้อะไรหารครับน้องสตางค์
สตางค์แก
สตางค์ใช้อะไรหาร มีอะไรหารใช้อะไรหาร
5 3ครับ
ใช้3หารถูกต้องครับน้องเปา3หาร3ได้เท่าไหร่ครับน้องเปา
6ครับ
อันนี้ได้อะไรครับ
เอา
ไม่ได้ใส่5เหมือนเดิมถูกต้องไหม
เดี๋ยว
อันนี้ได้ 3
ต่อไปสามครับ
เอาเดี๋ยว
นักเรียนจะ advance หรือว่าจะทำให้ข้างล่างเป็น1หน่วยครับ แค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมโอเคแค่นี้ก็เสร็จครับเพราะทำไมเราทำไมสามารถถึงทำแบบนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะ
ครูครับขออนุญาตไปดูน้องครับ
ว่าไปกับโยโย่นะครับ
มันเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วแล้วก็ไม่มีตัวใดที่จะหารซ้ำได้
ครูครับให้เปาไปดูน้องของผมหน่อย
ไม่ต้องครับเดี๋ยวครูไปเองแป๊บหนึ่งนะฮะ น้องเต้ทำต่อให้ครูหน่อยได้ไหม
สตางค์ครับ
อ่ะต่อนะครับนักเรียนคราวนี้คอรนอครับคอรนอคืออะไรครับคอรนอ ของ
3 5 9ครับ
3 5และ9คืออะไรครับนักเรียนต้องเอาตัวพวกนี้มาทำอะไรกันครับ
คูณครับ
ก็คือ3คูณอะไรครับ
3คูณ3ครับ
3คูณ3คูณ5ใช่ไหมลูก
ครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
3คูณ3
3คูณ3ได้9 9คูณ5ได้45ครับเพราะฉะนั้นคอรนอของมันคืออะไรครับ45นั้นเราจะทำการปรับ9ให้เป็นเลขอะไรครับเอา9ไปหารอะไรครับ
โอ้ไม่ใช่ 4ครับ
ไหน35วะ เอา9ไปหาร45ใช่ไหมครับ
ครับ
9หาร45ได้กี่ครั้งจ๊ะ
ได้ห้าครั้งครับ
ได้5ครั้งแปลว่าต้อง9คูณกับใครครับ
ห้า
คูณ5 13ต้องคูณเท่าไหร่จ๊ะ
ห้าครับ
คูณ5ครับคูณบนคูณล่างเหมือนกันนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายอะไรจ๊ะ
ลบครับ
เครื่องหมายลบแล้วเปิดวงเล็บใช่ไหมฮะ
ไม่เปิด
เอาจะทำ3ให้เป็น45ไปทำอะไรจ๊ะ
เอาไปคูณ
เอาห้าคูณเก้าครับ
เอา5ไปหาร45ได้9ครั้งถูกต้องไหมได้9ครั้งก็คือ3คูณ9ส่วนอะไรจ๊ะ5คูณ9บวกเท่าไหร่ครับ
บวก
เอา3ไปทำอะไรกับ45จ๊ะหารใช่ไหมครับได้กี่ครั้ง15ครั้งเพราะว่า15คูณบนคูณล่างถูกต้องไหมครับ
ครับ
ใส่วงเล็บปิดโอเคไหม15 13คูณ5ได้เท่าไหร่ครับ
3คูณ
12 5 60 12 5 60ได้65ครับถูกไหมครับ12 5 60ขาดอีก1บวกอีก5เป็น65ครับ9คูณ5ได้อะไรจ๊ะ
9 คูณ 5ได้ 65
9 5 45 ครับ
ตามด้วยเครื่องหมายอะไรจ๊ะ
ลบครับ
ลบครับ
ตามด้วยอะไรจ๊ะ วงเล็บ
วงเล็บ
3คูณ9ได้
3คูณ9ได้35ครับ
27ใช่ไหมครับ5คูณ9ได้อะไรครับ
5คูณ9
45แล้วบวกด้วยอะไรจ๊ะ
บวกด้วย
12คูณ5เอ้ย2คูณ5ได้อะไรจ๊ะ
2
20
20
30
30 30ส่วนเท่าไหร่ครับ
45
คราวนี้ครับก่อนที่เราจะทำการออกมาข้างนอกแบบนี้ครับเราต้องกำจัดเราต้องทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนถูกต้องไหม ส่วนมันเท่ากันหมดยังครับ
พอแล้วครับ
ส่วนมันเท่ากันสามารถนำข้างบนมาทำได้เลย
เอามา
บวกกันได้เลย แต่อย่าลืมนะครับทิ้งข้างหน้าไม่ได้65ส่วน45ถูกต้องไหมครับ ลบ27บวก30ส่วนเท่าไหร่จ๊ะ
ส่วน45ครับ
65ครับส่วน45ครับลบเท่าไหร่ครับลบเท่าไหร่ครับ
ลบ30ครับ
ลบ50อะไรครับ
57 ครับ
3 ค่ะ
57ครับส่วน45คราวนี้
บวก
ส่วนเท่ากันยังคะ
ได้แล้วครับ
เอามาเอาข้างบนมาทำอะไรครับ
เอามาลบครับ
ถูกไหมฮะ ส่วน45เนาะ ครูขอตีพื้นที่เพิ่มนะครับมันไม่พอ
ครับ
50 65ลบ57ได้เท่าไหร่ครับ
65 45
ถูกไหมฮะ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครับคือคำตอบของข้อนี้จ้ะ เรียบร้อยครับอ่ะ
8 ส่วน 45
อันนี้ให้นักเรียนนะครับเดี๋ยวไป นักเรียนดูแล้วก็ดูให้มันเข้าใจก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปทำย้อนหลังใน YouTube นะครับ ค่อยไปเปิด YouTube ย้อนหลังนะจ๊ะ
แม่คุยครับ
นักเรียนครับถ้าในการขั้นตอนในการทำในรูปแบบเศษส่วนครับเลขมันมาแบบนี้ ถ้าตามหลักคณิตศาสตร์ในการทำอ่ะมันจะเทียบคูณหารก่อนบวกลบถูกต้องไหมด้วยความที่มันมีคุณภาพเขาเรียกว่ามันมีตัวเลขในความเขาเรียกว่าเครื่องหมายศักดิ์ศรีของเครื่องหมายแต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับให้นักเรียนครับกำจัดตัวแบบนี้ก่อน ก็คือตัวเครื่องหมายคูณเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดถูกไหมฮะถ้าสมมติหลายคนคิดก็คือจะเอาตัวสองนี้มาคูณกันเลยใช่ไหมซึ่งเราต้องคิดอย่างนี้ครับให้ใส่วงเล็บแบบนี้ครับต้องให้เครื่องหมายคูณอ่ะมันอิสระก่อนอันดับแรกให้เครื่องหมายคูณมันเป็นอิสระของมันก่อน นะครับนักเรียนต้องกำจัดตัวเลขที่มันติดกับเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบแบบนี้ให้ใส่วงเล็บให้มันทั้งคู่แบบนี้ครับกดอะไรยังวะ
กดแล้วครับ
นะครับเพื่อกำจัดอย่างนี้ครับให้มันเป็นรูปแบบเหลือเลขตัวเดียวก่อนนะครับเพราะฉะนั้นฮะครูขออนุญาตนะครับขออนุญาตแปลงครับแปลงได้เลยจ้า
82ครับ
3 3 2 3 2เอ้ยอันนี้32ไปทำอะไรกับ10ครับ
คูณครับ
บวกครับ คูณค่ะ
คูณได้อะไรจ๊ะ
ได้ 320ครับ
320
320บวกกับ21เท่าไหร่ครับ
341 ครับ
ถูกไหมครับลบอะไรครับ
ลบ
15ส่วน
16ครับ
อ่ะเครื่องหมายคูณปกตินะจ๊ะ20ไปทำอะไรกับ1จ๊ะ
20 ลบ1 ครับเหลือ 20 ครับ
ครับได้ 20 ครับแล้วก็ไปบวก 9 ครับ
ได้ 29 ครับ
29ส่วนอะไรจ๊ะ
29ส่วน20ครับ
บวกอะไรจ๊ะ
บวก2 2เศษ11ส่วน12ครับ
35ส่วน12ไหมครับ12 12 12 2 24 24บวก11เป็น35ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ใส่ครับใส่เครื่องหมายหารแบบเดิมครับอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนสภาพอะไรมันนะโอเคไหมครับ ต่อมา ครูขอ advance นะครับให้นักเรียนไปหาคอรนอข้างนอกเองแล้วก็หาคำตอบมาใส่ตัวเลขอย่างนี้ครับครูรู้เลยครับคอรนอของมันคือเท่าไหร่จ๊ะ
32ครับ
32เพราะ16 1 16 16 2 3 2ครับแปลว่าตัวหน้าครูไม่ยุ่งครับ ครูยุ่งตัวหลังอย่างเดียว ตัวหลังครูเอา16ไปหาร32ได้กี่ครั้งครับได้2ครั้งก็15คูณเลยครับคูณ2ส่วน16คูณ2ถูกต้องไหมฮะตามด้วยเครื่องหมายอะไรครับ เครื่องหมายอะไรจ๊ะ
ก็มา
หารเท่าไหร่ครับ
หาร 5ต่อ 9 ครับ
5 ส่วน 9
อุ้ย ครูขอโทษครับครูดูผิด คูณเลยครับ คูณใช่ไหม
คูณ
อันนี้ควรจะเป็นเลขอะไรดีครับถ้าคิดว่าอยากจะให้ตัวเลขมันถึงจริง60พอไหม
พอครับ
พอไหม60พอเนาะเพราะ20
พอครับ
3 60 12 5 60ไงครับอย่างเงี้ยถ้านักเรียนเก่งสุดคูณหรือแม่นสุดคูณเนี่ยนักเรียนจะรู้เลยว่าคอรนอของมันคือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นครับอันนี้ก็เป็นอะไรครับ29ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
29คูณเท่าไหร่ครับคูณ3ส่วน20คูณอะไรครับก็คูณ3เหมือนกันบวกด้วยอะไรครับบวกด้วย35คูณอะไรครับคูณ5ส่วนด้วย12คูณอะไรครับคูณ5ครับดีมากครับครูอามนะหารด้วยอะไรจ๊ะ5ส่วน9เห็นไหมครับการทำเลขห้ามทิ้งตัวเลขแม้แต่ตัวเดียวนะลูกห้ามทิ้งแม้แต่ตัวเดียว นะครับต่อไปครับ341ลบอะไรจ๊ะ
32
341ส่วน32ใช่ไหมจ๊ะ ลบอะไรจ๊ะลบ30ส่วนอะไรจ๊ะส่วน32เห็นไหมฮะเก่งมากครับครูอามเฮ้ยช่วยครูคิดหน่อยเลย
คิดไม่ทันครับ
ก็ครูตอบไวอ่ะครู
คิดไม่ทันครับครู
29 คูณ3ได้อะไรจ๊ะ
ตอบโคตรเร็ว
29
29
29 คูณ 3ได้อะไรจ๊ะได้87ถูกต้องไหมจ๊ะ
คูณ 3
เนี่ยกูเร็วอ่ะ
เนี่ยครู ยังตอบอย่างเงี้ย
เร็วเกินไป
เร็วเร็ว87ใช่ไหมจ๊ะ87ส่วนอะไรครับส่วน 60นะจ๊ะบอกอะไรจ๊ะ35คูณ5ได้อะไรจ๊ะ
20 ค่ะ
อ่ะให้คิด
35 คูณ 5
35คูณ5 35คูณ5 35
ได้ 180ไหมอ่ะ
เฮ้ย
เจ๊ครับได้ 180ครับ
12 12คูณ 5
ผิด มันไม่มีทางที่ลงท้ายด้วยเลข0
อันไหนอะครูอันไหนอะครู
381
172ครับ 175ครับ
เอ้ย 175ถูกต้องจ้ะ
60ค่ะ60
เอ้ยข้างล่าง60มันแน่นอนเลยมันต้อง60เลยเฮ้ย อ่ะต่อไปครับข้างหน้าลบกันเหลืออะไรจ๊ะ เอาลบเลยค่ะลบเลยค่ะส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วลบเลยค่ะเหลือ300เลยจ๊ะ
311 ค่ะ
300
เก่งมากครับคูณด้วยอะไรจ๊ะ
กูว่าอันนั้น 311ครับ
ลบ 87
87
ทำไมอะก็311ถูกแล้ว341ลบ30ก็เหลือ300
ไม่ใช่ 321เดี๋ยว
สามก็ข้างบนลบไป
ผมได้ยิน 321
ก็เป็น1
โย
นี่โยโย่
คิดให้เยอะ อย่าคิดให้น้อย
คิดสิคิดสิคิด
คาโบจิโร่ คิดไม่ได้
ต่อนะจ๊ะ
ไม่ได้คิดเก่ง
อันนี้คุณเลยจ๊ะเอา85ไป87บวก175ได้เท่าไหร่เด้อ
ได
อันนั้นก็เป็น
้
แมงวันครับ
ได้ 262ครับ
เก่งมากครับได้600 262ครับส่วนเท่าไหร่จ๊ะส่วน 60
ส่วน 60ค่ะ
โยเขาพูดตามผม
เห็นไหมนักเรียนเราเก่งนะฮะ
พูดตามผม
เดี๋ยวไม่พูดแล้ว
ต่อไปครับเปลี่ยนเครื่องหมายหารไปเลยจ๊ะ
พูด
กลับเศษไปเลยจ๊ะ
ส่วน
นี่ครับขั้นตอนการกลับเครื่องหมายนักเรียนครับเปลี่ยนการกลับเศษเป็นส่วนก็คือต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็น
คูณครับ
คูณกลับเศษเป็นส่วนมีแค่กรณีเดียวที่จะกลับเศษเป็นส่วนนะครับ
คูณ ครับ
มีแค่กรณีเดียวนะจ๊ะต่อไปครับทำการตัดทอนเองอะไรไม่รู้ครับหาคำตอบด้วยตัวนักเรียนเองครับ
ครับ เรามาเราตาเราโอ้โห
จะมารอเด็ด
เอาเร็วบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย